เราเอาใจช่วย
อืมอืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นพล็อตที่ไม่ได้
ไม่ซ้ำซากกับเหมือนหนังไทย
ไม่ซ้ำซากกับหนังไทยชอบไม่ชอบไม่เกี่ยวนะ
เออ
แต่เอาใจช่วย สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ผมโจ๊กนะครับ
นัตตี้ครับ
พบ
และน้องตองด้วย
โต้งอุ้ยเฮียลืมมึงทุกทีโต้งเฮีย <laughs> พบกับเรา3คนนะครับ ในเพจภาษาหนัง
จ้ะ ครับผม
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง reaction trailer ครับ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมา reaction ตัวอย่างหนัง
อืมอ่าน ใช
เราจะมาดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกับพวกคุณ
่ ครับผม
แบบว่ามีทั้งหนังไทยหนังฝรั่งหนังเกาหลี
อืม เออ
ทั้งที่เข้าโรงทั้งที่แบบ
ซีรีส์สตรีมมิ่งอะไรอย่างงี้เยอะแยะเลย
สตรีมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไป โอเค วันนี้เรามาในเรื่อง
วันนี้เป็นหนังไทยครับ สลิด
สลิธสลิธเขาเรียกสลิธ
โปร สลิดเหรอสลิดเหรอ
สลิธ
สลิดโปรเจกต์ล่า
สลิธโปรเจกต์ล่า
มันคือตัวอะไรพี่
ตัวสลิธนะเขา มันคงเป็นชื่อที่เขา
ตัวสลิด
คิดขึ้นมา
ตั้งขึ้นมา
เอาเหรอมันไม่ได้แบบมีเป็นภาษาอังกฤษอะไรที่แบบเป็นความหมายเหรอ่ะ
ไม่มี
ไม่เลย
ความหมาย
อ๋อ
สลิธ นี่หนังไฟสตาร์เนาะ
อ่าใช่
ของพวกเธอมีชื่อว่าสลิธเป้าหมายนั้นต้องฆ่าล้างพวกสลิธให้สิ้นซาก
มันเหมือน
ฆ่าล้างพวกสลิดให้สิ้นซาก
มันจะเล่าเรื่องโลกอนาคตปะ
ใช่คิดว่านะพี่
น่าจะใช่
เนี่ยหนังทุนต่ำแน่นอนมึงเข้าป่าอย่างเงี้ย
<laughs>
จริง
เออเออเออ
ถ้าหนังมีตังค์แม่งมึงต้องในเมืองอ่ะ
โอ้นี่นี่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวสลิดเหรอ
ทำไมมันเจ็บจริงงี้วันเนี้ย
โหหน้ามึงสะอาดมาก
<laughs> อะไรวะ
มันคงเล่าว่าโลกอนาคตแบบ PM 2.5 แบบ
อืม
เยอะทำให้โลกใกล้สลายโลกมันสมคนป่วยเยอะอะไรเงี้ยพล็อตเรื่องสูตรสำเร็จอะ
อืม
วันเดอร์เฟรมกับมุกดา
ฮะ วันเดอร์เฟรม
ไอ้นี่ตะกี้นักมวยปะ
ใช่ใช่ครับองตวน
อองตวน
อืม
อองตวนกริสมัน
<laughs> ไม่ใช่ดิ
อันนั้นนักบอล
อ๋อ มีข่าวแมนยูกูแฟนแมนยูไม่เอาอะ
เอาจริงเหรอไหมพี่
มีข่าวแมนยูมันแก่แล้วไอ้เหี้ย
อืมอืมเออเขาชอบโละของแก่ๆมาเนอะ นี่วันเดอร์เฟรมเหรอ
ไม่ใช่ครับมุกดาน้องมุกดานางเอกช่องเจ็ด
ผู้หญิง อ๋อ
ที่เคยมีข่าวกับเจชนาธิป
อืม
ตะกี้เห็นพี่คนนั้นแวบๆที่ขายหมูกรอบอะ ที่หล่อ
เออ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 
อาร์ตเหรอ
ๆฮะ
อาร์ตอาร์ตอาร์ตประสุด
อาร์ต
เราชอบเขานะเว้ย
เออหล่อหล่อหล่อ รูปร่างดีด้วยนะ เขาเล่นแอคชั่นเยอะนะพี่ เหมือนเกมอะนะ
CG ไม่แย่นะ CG
โอเคอยู่ใช่ไหม
โอเคนะ
แสงเงา CG ดี
สลิธโปรเจกต์ล่า
อืม ต้องไป
5 ธันวาเฮ้ยเข้าพร้อมหนังพี่อ่านเลยเราว่าเรื่องมันคงเล่ามันเป็นพล็อตไม่ได้ยากคือแบบ
พร้อมกันเลยเออ อืม
ในอนาคตที่จะถึง
ครับ
โลกกำลังใกล้ล่มสลายด้วย PM 2.5 ผู้คนบาดเจ็บล้มตายแล้วมี
อืม จับประหลาดเหรอ
น่าจะเป็นตัวกลายพันธุ์ชื่อสลิธ
อืม
แล้วตะกี้เขาบอกเลือดมันรักษาได้ทุกโรค
เอาเหรอเอาเลือดมันมา
ไอ้นี่ นี่ก็เลยเหมือนพยายามไปล่าตัวสลิธนี่ไงเพื่อเอาเลือดมันมารักษาโรคอะไรเงี้ย
อ๋อ โหนี่ดูแล้วแน่เลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเพิ่งดู
พี่ดูหนังแล้วใช่ไหมพี่ไปดูกับ
ยัง
พี่ดูคุณโจงแล้วใช่ไหมพี่ตัดปะเนี่ย
ไม่ได้ตัด
เฮ้ยพี่รู้ลึกจังวะ
คือแต่ ไม่แต่เนี้ยเรามี
ครับ
insight นิดหน่อยว่าผู้กำกับชื่อพี่ปีด
อ่าอ่าอ่า ใครอ่ะ
นี่มันทำเรื่องซัมมาร่าเล่นกับซันนี่ซัมมาร่าไปนี่เว้ย
อ๋อที่เล่นเป็นพี่น้องกันไปพี่น้อง
ไอ้ทิเบต
ใช่ใช่ใช่
เป็นพี่น้องกันเออที่เบสที่เบสที่เบส
ไปทิเบต ผู้กำกับหนังเรื่องซัมมาร่าอะไรเงี้ยแล้วเรารู้จักพี่ที่ทำ
อืม
CG
อืมอืมอืม
เราว่า CG ไม่เลวนี่ไม่ได้อวยเพราะรู้จักกันนะ
อืมอืม
คำว่าไม่เลวของเราคือเขาจัดแสงโอเคเว้ยมันไม่ได้โดดจาก background นะแล้ว
อืม อ่ะมันดูเนียนหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ไอตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันอยู่ที่ดีไซน์ใครชอบไม่ชอบนะแต่เราว่าไอเรื่องที่มันแบบ
เฉดเงา
composite ให้มันอยู่กับ background เนี่ยเราว่า
ก็โอเคอยู่
มันดีกว่าหลายๆเรื่องเลยอะแล้วก็แต่ข้อเสียของเรื่องเนี้ยเราว่า
อ่าอ่า ครับ
ทุกคนหน้ามันเนี้ยบหน้ามันสะอาดอะ
เออ
โลกล่มสลายมึงออกไปล่าสัตว์ประหลาดไอ้เหี้ยหน้ามึงใสกิ้งปากแดง
เนียน
มันปลอมอะทุกคนหล่อสวยหน้าสะอาดทั้งที่มึงออกไปล่าเขานะเว้ย
อืม
แล้วโลกมึงใกล้ล่มสลายนะ
อืม
มึงมีน้ำอาบหรือเปล่าก็ไม่รู้โลกอย่างนั้นน่ะโหแต่ปากมึงแดงเชี่ยหน้ามึงใสเลยนะไอ้เหี้ย
หน้าเนียนหน้าเนียนมาเลย
มึงแต่งหน้าออกไปล่าสัตว์ประหลาดเหรอวะอะไรเงี้ย
<laughs>
เราเอาใจช่วย
อืมอืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นพล็อตที่ไม่ได้
ไม่ซ้ำซากกับเหมือนหนังไทย
ไม่ซ้ำซากกับหนังไทยหนังไทยที่ผ่านมามันจะมีแบบหนังรัก
เออ ครับ ผี
หนังผีหนังตลกเราว่าเนี่ยเฮ้ยคือสังคมประกอบด้วยผู้คนที่หลากหลายเนาะ
อืม
ผู้คนก็อาจจะอยากดูหนังที่มันหลายแนวมากตอนเราเป็นเด็กๆอะเฮ้ยหนังแม่งหลากแนวมากเลยนะเว้ยแบบ
ครับ อืมอืมอืม
มันมีให้เลือกเยอะแยะมีดราม่ามี thriller มีหาเหวเพราะคนแม่งชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่
ชอบไม่ชอบไม่เกี่ยวนะแต่เอาใจช่วยเอาใจช่วยในห้างด้วยในห้างชื่อเดียวกันคุณโจ๊กเจ้าของไฟสตาร์เอาใจช่วย
อืม <laughs> เออ เขาก็เหมือนพยายามทำให้มันหลากหลายแนวนะไฟตานะ
โอ้ยหลังๆคุณโจ๊กเขาไปทางโอตากุนะ
เอาจริงเหรอ
เขาไปแบบ
ดูการ์ตูนอ่านการ์ตูนเยอะเหรอ
เขาเอาหนังการ์ตูนมาซื้อหนังการ์ตูนมาฉายเยอะนะ
อ๋อ
นี่คือสนองนี้ตัวเองชัดๆเลยอ่ะ
<laughs> เออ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 เป็นไปได้
เขาจัดงานวันพงวันพีซอะไรอย่างงี้นะเขาไปทาง
อ๋อทำอีเวนต์เหรอทำอีเวนต์อืม
คุณโจ๊กเขาความชื่นชอบไปทางนั้น ใช่ ซื้อหนังโดเรมอนซื้อหนังวันพีซมาฉายอะไรอย่างงี้นะ
อืม
นี่ก็นี่ก็เป็น
ครับ
อีกแนวหนึ่งที่เราเอาใจช่วย5 ธันวาพี่ว่าไงชอบไหมอยากดูไหม
เออ ก็ ไปดูไปดูเดี๋ยวไปดูแต่ว่าคิดว่าก็น่าจะต้องเตรียมใจไว้หน่อยอะ
เตรียมใจว่า
เตรียมใจว่าพล็อตมันจะแบบ อย่างที่พี่ว่า
พล็อตมันไม่ใหม่หรอก
หน้าเนียนหน้าทิ้งเงี้ยมันก็ดูหลอกๆหน่อยอะ
มีคนอาจจะบอกไอ้เหี้ยแม่งอ้าวแล้วไงอ่ะคือโลกล่มสลายกูสวยไม่ได้อ่ะกูหล่อไม่ได้เหรอ
อืม เออเออเหมือนที่หยดอะ
งั้น เหมือนธี่หยดมี
<laughs> คอมเมนต์เรา
ธี่หยดมันชอบมากมีคนไปคอมเมนต์ไว้ว่า คือณเดชน์มันหล่อไงคนไปโพสต์ว่าทำไมคนบ้านนอกหน้าตาดีจัง
คนบ้านนอก <laughs>
กูจำได้ณเดชน์ไปคอมเมนต์ไว้
แต่ไปคอมเมนต์เอง
ผมเป็นคนขอนแก่นครับ <laughs> แล้วก็มีคนคอมเมนต์คนต่างจังหวัดต้องหน้าตาแบบไหนเฮียคน ต่างจังหวัดหน้าตาดีไม่ได้เหรอวะเฮีย ไอ้นั่นก็เงียบไป <laughs> นึกในใจ มึงคอมเมนต์ผิด
เออ เออ
ก็เนี่ย
แต่เดี๋ยวดูอันนี้ดู
พระเอกนางเอกก็ต่างจังหวัดเยอะนะในวงการเรา
ครับ อืม
เพิ่งแต่งงานไปชื่ออะไรนะแต่งงานกับคิมอะชื่อหมากคนลำปางนะเว้ย
มาอ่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 า
เวียคน
อ่าขอนแก่น
ขอนแก่นยังมาบอกคนต่างจังหวัดหน้าตาไม่ดี
เออ
บูลลี่กันนะ
หล่อสวยทั้งนั้นแหละ ไม่หรอกแต่ความมันเนียบเนียบไปอยู่ในหนังแล้วมันเนียบไป
เรายังไม่ได้ดูแฮะธี่หยด
เอาเหรอจะออกแล้วนะ
ไม่ไหร่เดี๋ยวรอดูใน Netflix อ่ะ
<laughs> โอ้โห
เขาได้ตังค์เยอะละ300แล้วเนี่ย
เออเหรอ
เรื่องนี้เอาใจช่วย
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อยากให้ได้ตังค์อยากให้อย่างคุณโจ๊กก็เป็น
ครับ
ไฟว์สตาร์เป็นสตูดิโอที่ทำหนังมาอย่างต่อเนื่องรอใจเอาใจช่วยเขาเนาะ
ใช่ใช่ อ่า